ถวายพร้อม
สวัสดีครับ
มานบน้อมวันทาโรคาสังยานีมาบ้านทองให้เจ้ากู
มาพ้อกับบ่าวมุ้ยออนทัวร์ อีกคือเก่า และเช่นเคยครับ มื้อนี้พาพี่พาน้อง
ได้สอนลูกศิษย์พ่อแสนคนทศพลทานแถวคือดังพระไตรปิฎกแก้วทั้งสาม
มาเที่ยวบุญครับ มาเที่ยวบุญบ้านบะหว้าแสกครับ
ขออาเท
บ้านิบะหว้าแสกอำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนมครับ
ญ จตุรพ
หรือ
รอันควรสีให้หุงแจงกัดทรงสอไรยันสมภารเมืองทั่วโล
ง่ายๆคือบ้านแสกเนาะ มื้อนี้เป็นบุญ พระเวสครับ
ก ให้ข้ามพ้นจากโอคะสงสารให้ได้ถึงสถานอันประเสริฐดูลำเลิศกว่าเทพา
โอ้บุญบ้านเพิ่นยิ่งใหญ่บ่แพ้บ้านอื่นครับ
ให้ได้ดังพระมหาโมคคัลลาสารีบุตรบริสุทธิ์องค์ประเสริฐ
มื้อนี้ จักหน่อยเพิ่นสิแห่พระเวสครับจักหน่อย แห่พระเวสก็มีรถแห่ครับ
ที่ธรณีช่วยทำอินตราลัมติงสตาจตุรานาคุตมันกุมพันคนทันยักษ์ทั้งหลาย
รถแห่ โอปอมิวสิกครับ น่าสิมาจากอุดรธานี มีนักร้อง ดังมาครับนำครับ มอดจารุพัฒน์
ทั้ง
แล้วก็มีหนังครับ
พันใหญ่ยัง
หนังจอยักษ์จอใหญ่หนังกลางแปลง
ฝูงผู้ค้าไหมใครก็น้อมทั้งจอมเขาและน้ำสมุทร
ทีมงานโจโจ้ดิจิตอลครับ ทีมงานโจโจ้ดิจิตอล
สุดแสนแดนโขสอบขอบจักรวาลให้ทะยานมาด้วยวิธานีเครื่องสักการะบูชาพร่ำพร้อม
ทีมงานหนังคุณภาพครับ อีกหน่วยหนึ่งผมเคย
มา นบน้อม
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับอีกหน่วยหนึ่ง
พนมก่อนถวายพรยาตาแถว
เป็นรถคันสีขาว ทีมงานมันจะมีอยู่3หน่วยครับ
ให้ เลิศแล้วด้วยใน
คันนี้เป็นรถหน่วยสีเหลืองครับ
ยะคาถาวาชัยตูภวัง ชัยมังคลาดังนี้ก็ให้เจ้ากู
เครื่องเสียงก็น่าจะเป็นเซตเดียวกันครับกับหน่วยที่ผมถ่ายให้เบิ่ง
ข้าแพ้ภายปัญญามันผู้ใจบาป
ตู้เสียงกลางก็สิเป็นกิฟครับ
มากราบพื้นบาทาสักการะบูชาเจ้ากูทุกวันทุกวันขอข้าเท
ตู้เบสก็สิเป็นเทอร์โบของ ผมก็จื่อบ่ได้เนาะ power ก็สิเป็นทาบครับ
ิญ อันหนึ่งขอให้เจ้ากูตรงศีลาที่คุ้มค่ามากโอดเยือนยาคอยกระทำเทียน
โอ้ยิ่งใหญ่ครับบุญบ้านเพิ่น มาเบิ่งทางนี้ครับ ทางนี้ก็เป็นเครื่องเสียงของ
ใจเสถียรแข็งขนาดองอาจด้วยปัญญาตรงวัดสา
กองอำนวยการครับ เครื่องเสียงกลาง แจ่มคือกันอีกครับทีมงานไพบูลย์มิวสิกครับ
หลายขนาดองอาจแต่
เป็นเครื่องเสียง
ธรรมสุตตนิกาย
อยู่ในบ้านนี่ครับ
ทั้งหลายอยู่อันวิเศษโจ
เครื่องเสียงเพิ่นอยู่ในบ้านนี่ครับ
เทปรอปีตั้งไข่เกตลอดถึงเท่าปัตตาน
เครื่องเสียงไพบูลย์มิวสิก
ทั้งอาทิกรรมไข่เฮืองราชขอให้เจ้ากู
เป็น น็อตซาวทั้งเซตครับ
สมณะ มันยืนยงเทียราคาคง
เป็นน็อตซาวทั้งเซต
เท่าห้อยวัดสายาได้ต้อย
เป็น BV ครับ
เท่าตราบจอเท่า
BV Not Sound เสียงกลางก็เป็น Amazon ครับ
เข้า สู่
Not Sound มหาสารคาม
พระนิพพานทุกตนทุกองค์ขอข้าเถิ
ของแท้ครับ
ญ
คืนของที่
สาธุ
ระบบเสียงแก่นนครก็น็อตซาวด์คือกันครับเมื่อคืน
โอ้
เบิ่ง
เก่งเก่งเก่งครั้งแรกในชีวิตเลยนี่
ขุมพลังของเพิ่นครับ
อ้าว บุญล้นทับดอกจังได้ซ้ำนี้
เซตระบบเพิ่นครับ
ผมเห็นเต็กกว่านี้เขามาทีแรกสั่นยกยกจักน้ำตาแตกดอก อันนี้เรายังยิ้มได้อยู่
ครับเบสน่าสิเป็นวอเทคครับ วอเทค ไบโพล่า 3600 RMS มีทาบ i 6000 1แผ่นครับ มีซาวสแตนดาร์ดครับ XPM 10 Audio Jockey 4 Channel 1แท่น
มาเยอะขวัญ
SAE XPM 10ก็มีครับ
มาเยอะขวัญเอ้ย
ส่วนมิกเป็นไม้ดัส MR18 ครับ
มาแล ว
ใส่คอร์ด อนาล็อกครับ NTS ไมค์ลอยสิมี2ชุดครับ มีชัว ADCD ครับ โปรยูโรเทคครับ โอ้ได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับ มีแอมหนาลายสงสัยหนาสิใส่เป็น ฮอนครับหนาลาย NPE ซีรีส์250ครับ ครับ สุดจัดครับ เมืองบรรยากาศในงานครับ จักหน่อยเพิ่นสิแห่พระเวทนะครับ ประมาณ4 โมงแลงขณะนี้ก็
ครับในช่วงนี้นะครับก็พระอาจารย์นะครับหรือสกำลังของรองเจ้าคณะอำเภอนาว่า
ประมาณบ่ายสองครึ่ง แล้วก็มีอีกอย่างครับ มื้อนี้
นะครับ แล้วก็พระครูประโชติศาสนการเจ้าคณะตำบลท่าเรือ แล้วก็คณะสงฆ์นะครับกำลังผูกข้อต่อแขนให้กับเจ้าวัดคนใหม่ของเราลูกใหม่ของเรา
นี่ครับเจ้าของเครื่องไพบูลย์มิวสิก กำลังย่างมานี่ครับ
นะครับพระจักริดพระอธิการจักริดปิยศรีโลนะครับ เจ้าวัดวัดโอภาสวิทยาราม
มื้อนี้ หนังปะทะหมอลำครับ
ใหม่ๆหมอสุก็ใหม่ๆวันนี้ทางคุณพ่อ
อยู่คนละฝั่งของโบสถ์ครับ
อำเภอลำเนาะลุงบุญลำก็ได้เคนให้เคนภูมิปัญญาชาวบ้านพ่อถ่ายทอดให้กับ
อันนี้โบสถ์ขั้นกลาง โบสถ์ขั้นกลางฝั่งนั้นเป็นหนังครับโจโจ้
ลูกหลานไม่ว่าจะเป็นประธาน
ฝั่งนี้สิเป็นหมอลำครับ
สังวรนะครับใจปัญหาเมื่อกี้นี้แต่ไม่มีเรียกขวัญเนาะเรียกขวัญสองสามครั้งก็ดีด้วยเนาะมาเด้อขวัญเด้อนะ
รถ เวทีเครื่องเสียงมาแล้วครับ ทีมงาน
<laughs> อยากให้พ่อเยอะแจ้งเขาไปอีกเนาะ
ต๋องมิวสิกซาว ไลท์แอนด์ซาวครับ
พอดีอาจารย์พระใบฎีกาสมบัติแล้วท่านก็
ทีมงานต๋องมิวสิกเป็นหมอลำซิ่งนะครับ
เอาไม้มาอาจารย์ต้องไปถ่ายเรียกขวัญมาเลยเด้อเอาไม้มาให้
ทีมงานรถ
แต่เล่นถ้าฟังเฉลี่ยยังไม่ได้เรียกสักเดียวพอดีลูกรับมาเรียกสุดท้าย
เครื่องเสียงเวทีกำลังมาฮอดครับ กำลัง
ก็ขออนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ
หาเหลี่ยมหาลายครับ
ญาติโยมชาวบ้านบาวะแสกหมู่ 5 หมู่ 7แล้วก็พี่น้องชาวบ้านใกล้บ้านไกลที่มาร่วมในงานตั้งแต่
กำลังโยกรถหาเหลี่ยมหาลายสงสัยเขาไปตั้งเวทีนาที่ตั้งนี่แหละครับ
เช้าเป็นต้นมานะครับให้ความ สนับสนุนงานบุญประจำป
มองรีถขาวๆนี่ครับ
วัดโอภาสวิทยารามนะครับบุญเนิน
น่าจะตั้งอยู่มองรถขาวๆ
4 นะครับบ้านบาวะแสกของเราในครั้งนี้เฉลิมฉลองเจ้าวาดใหม่ของเราด้วย
หันหน้าออกมาพี่ครับ นี่ครับหันหน้าออกมา
นะครับหลังจากนี้ก็จะได้แห่ท่าน
พื้นที่ทางนี้ครับ
คงจะใส่รถไปพร้อมกันกับพระแก้วก็ได้เลยเนาะ แห่เข้ามาที่บ้าน
เพิ่นสิแห่พระเวทแห่พระแก้วครับจักหน่อย
แล้ว ก็แล้วแต่ทางชุมชนเราเนาะจะจัดตรงนั้นให้นะครับ
เพิ่นกำลังสร้างประตูโค้งครับวัดเพิ่น
ที่นี่หักกะเฮาได้บ่ายนี้เนาะครับ
วัดบ้านบะหว้าแสกครับ ทีมงานต๋องมิวสิก ไลท์แอนด์ซาวน์นะครับ โอ้แดดครับแดดเข้าห่มกันครับ โอ้แดดแห้งครับมื้อนี้ มื้อแลง บ่แน่นะครับ เพราะว่ามื้อคืนมีประวัติมาแล้ว อยู่บ้านนางัวมื้อคืนนี่โอ้ฝนตกไล่3เทื่อครับ ผมไปอยู่ฮอด เทื่อที่3ครับกลับเลย ครับผม <laughs> ครับสวัสดีครับ <laughs> มาถ่ายคลิปมาถ่ายคลิปครับผม นี่ครับผมมักระบบเครื่องเสียงของทีมงานหนังครับ ทีมงานโจโจ้ครับตอนนี้กำลัง กางตั้งนั่งลานครับ นี่ในขั้นตอนตั้งนั่งลานอยู่นะครับ กำลังใส่สลิงยึดนั่งลานครับ เมื่อคืนก็ลมแห้งครับทีมงานแก่นนคร รอบที่3ครับ ลมทั้งลมทั้งฝน มาแบบโอ้โห ได้หอบสารเรียนกัน3เทื่อนะครับ แต่ว่าทีมงานเป็นแสดงไปถามข่าวทีมงานเป็นแสดงฮอด7 โมงเช้านะครับมื้อเช้านี้ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ